ครับสวัสดีครับน้าพรนะครับ วันนี้น้าพรก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็อันนี้น้าพรซื้อมาพร้อมไส้กรองนะครับ ก็อยู่ที่ 1,000 นะครับ ก็อันนี้จะเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับ 0W20 นะครับ อันนี้ก็ ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ เพิ่งจะมาลองใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อันนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับอิเดมิสึนะครับ ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แท้แน่นอนนะครับ อันนี้ซื้อมาในราคา 1,000 บาทนะครับ ก็จะพร้อมไส้กรองนะครับ ก็แพ็กเกจเขาค่อนข้างสวยครับ นะครับ ของแท้แน่นอน อิเดมิสึโอ้พูดยากครับภาษาญี่ปุ่น <laughs> น้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้ก็ พร้อมไส้กรองนะครับ ก็ของ นะครับก็น่าจะเป็นเกาหลีนะครับ น่าจะผลิตจากประเทศเกาหลี ก็ภาษามันภาษาเกาหลีครับมีภาษา อังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีโอ้หลายภาษาครับอ่านไม่ออก <laughs> อ๋อนี่ก็เป็นพร้อมไส้กรองนะครับก็ มีตัวนี้ด้วยครับก็น้ำมันเครื่องนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น น้ำมันเครื่อง ก็อันนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องของอิเดมิสึนะครับ ก็ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ออกเสียงอาจจะออกเสียง ไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับนพรก็จะออกเสียงไม่ค่อยถูกอันนี้เป็น4 ลิตรนะครับ อิเดมิสึนะครับ ก็ ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นครั้งแรกนะครับนพรซื้อมาจาก Shopee นะครับ ก็พร้อมไส้กรองก็จะ 1,000 บาทพอดีนะครับ ก็ราคาเขาก็จะอยู่ประมาณ800 กว่าบาทนะครับ800 900 หรือ 1,000 บาทก็ขึ้นอยู่กับเพจนะครับ แต่ละเพจก็ราคาไม่เท่ากันนะครับนพรก็ซื้อมาพร้อมไส้กรอง 1,000 บาท ก็อิเดมิสึก็นี่นพรก็ใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยลองครับนี่ก็จะมาลองนะครับ ก็จะมาลองเล่นราคา ไม่ถึงพันดูนะครับว่ามันขับแล้วมันจะโอเคไหมจะดีไหมปกติก็เราก็ใช้น้ำมันเครื่องราคาก็ประมาณ พันกว่าบาทถึง 2,000 กว่าครับก็ใช้ไม่ค่อยจะคุ้มนะครับ อันนี้นพรก็เตรียมอุปกรณ์นะครับบล็อกถอดพวกไส้กรองครับกุญแจ แม่แรงค้ำรถนะครับ ก็นี่เราก็จะค้ำรถ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของรถเจ้า SUZUKI Ciaz นะครับคันนี้นะครับ ก็คันนี้เราก็ใช้งานมาได้เราเปลี่ยนไปคราวก่อนนะครับ เราก็วิ่งไปประมาณ ไม่ถึง ยังไม่ถึง 5,000 โลนะครับน้าพรก็ ยังน้ำมันเครื่องยังใช้ไม่ถึง 5,000 โลครับก็วิ่งไปประมาณ น่าจะ 3,000 4,000 โลนะครับก็ใช้มาได้ประมาณน่าจะ ยังไม่ถึง 4 เดือนนะครับน่าจะประมาณ 3 เดือนกว่านะครับประมาณ 3 เดือนกว่านี่เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมไส้กรองของรถเจ้า SUZUKI Ciaz นะครับ ก็เจ้า SUZUKI Ciaz คันนี้ครับน้ำมันเครื่อง ก็นพรใช้รถคันนี้ครับน้ำมันเครื่องยังไม่เคยใช้ถึง10,000 โลแล้วเปลี่ยนสักครั้งเดียวนะครับหลักๆก็จะอยู่ที่ 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 เต็มที่ก็ไม่เกิน 7,000 โลก็ถ่ายแล้วนะครับก็ หลักๆนพรก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องค่อนข้างบ่อยครับใช้ก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนมั่ง 5 เดือนมั่ง 6 เดือนมั่ง ยังไม่เคยใช้ถึง 7 เดือนนะครับเต็มที่ก็ 6 เดือนกว่าครับก็เรายังไม่เคยใช้น้ำมันเครื่องถึง 7 เดือนก็หลักๆก็เต็มที่เราเคยใช้แค่ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนกว่ามีแค่ครั้งเดียวนะครับหลักๆเราก็จะใช้แค่ 4 เดือนมั่ง 3 เดือนมั่ง 5 เดือนมั่งนะครับน้ำมันเครื่องเรายังไม่เคยใช้ถึง 10,000 โลครับหลักๆเต็มที่ ก็มีครั้งเดียวครับเราใช้ถึง 7,000 กว่าโลนะครับนอกนั้นก็ใช้แค่ 5,000 โล 4,000 โล 3,000 โล บางทีก็ 1,000 โลบางทีก็ 1,500 โลก็มีนะครับเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับคันนี้ค่อนข้างถ่ายบ่อยนะครับนพรก็ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยครับคันนี้ก็ใช้ ดูแลค่อนข้างดีรถไม่มีปัญหาครับน้ำมันเครื่องเราก็ถ่าย ก่อนที่จะถึงระยะตลอดครับน้ำมันเครื่องครับ อันนี้จะมาลองเล่นยี่ห้อนี้ดูนะครับ นะครับสีน้ำมันที่นพรถ่ายครับก็ ยังดูใสนะครับยังดูสีไม่ดำเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับตอนนี้เพิ่งจะถ่ายมาได้ประมาณ 3 เดือนกว่าไม่ถึง 4 เดือนนะครับวิ่งก็น่าจะยังไม่ถึง 5,000 โล น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 โลครับน่าจะไม่ผิดนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับพอดีรถ SUZUKI Ciaz ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับจอดถ้าส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็จอดมาได้ หลายวันแล้วครับก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับไม่ได้ใช้ พอวันนี้ก็เลยจะถ่ายน้ำมันเครื่องครับซื้อน้ำมันเครื่องมาใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งเราก็ต้องมีแม่แรงครับเอาไว้ค้ำนะครับเพื่อเราจะได้มุดเข้าไปใต้ท้องได้นะครับถ้าเราไม่ค้ำเราก็ไม่สามารถ มุดไปใต้ท้องเพื่อจะไปขัดน็อตนะครับ อันนี้เราก็มีแม่แรงครับเดี๋ยวจะเอาแม่แรงลงนะครับให้น้ำมันเครื่องมันไหลลง ให้หมดก่อนนะครับเราก็จะเอาแม่แรงขึ้นเหมือนเดิมแล้วเราก็จะถอดไส้กรองออกนะครับ แล้วก็จะใช้ กุญแจนะครับขัน ไส้กรองน้ำมันเครื่องออกมานะครับ อุปกรณ์อาจจะไม่ครบนะครับพอก็จะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยเราก็จะขัน ไอ้เนี่ยครับไส้กรองมันเครื่องครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เลอะนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ให้เลอะก็เลอะจนได้ <laughs> นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกเมื่อกี้นะครับ โอ้ย นี่ครับ สียังใสนะครับ ก็ยังใสครับก็วิ่งก็ไม่ถึง 5,000 โลนะครับ เนี่ยครับ สีก็ ใสอยู่นะครับก็นี่ถ่ายก่อนนะครับ พลอยก็ทำการ ใส่ไส้กรองตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็ทำการใส่ไส้กรองตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะ ขันน็อตอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ <coughs> ครับนี่เราก็ เตรียม ขวดน้ำนะครับอันนี้เราก็ตัดครึ่งแล้วนะครับเพื่อจะเอามาลอง น้ำมันนะครับเพื่อจะไม่ให้มันหกนะครับเราก็มีกระบวยนะครับแต่เราซื้อมาเราไม่ได้ใช้เราขี้เกียจล้างครับเราก็ใช้ ขวดพลาสติกครับมันจะสะดวกกว่าครับใช้แล้วก็ทิ้งเลยก็เอาไว้รองน้ำมันครับตอนเราเทมันจะไม่เลอะ เราก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ใช้3 ลิตรครึ่งนะครับของเจ้า SUZUKI Ciaz นะครับ ตอนนี้อาจจะถ้าพรอาจจะตัดต่อได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาจับ มือถือให้ครับพอดีแม่บ้านเขาซักผ้าอยู่นะครับก็พลอยก็ ทำคนเดียวนะครับ เราไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ เราก็จะเทน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ใช้3 ลิตรครึ่งนะครับ ก็สีน้ำมันเครื่องค่อนข้างสวยครับ นี่เราก็เพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรกนะครับยังไม่เคยใช้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็สีน้ำมันเครื่องค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวเราใช้เสร็จแล้วเราจะไปลองวิ่งดูว่า วิ่งแล้วมันโอเคไหมมันลื่นไหลไหม ก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่เคยลองแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูแต่เราไม่ได้วิ่งวันนี้ครับเราจะวิ่งวันหลังนะครับ เราจะอัดวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราไปลองวิ่งแล้วมันอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็จะใช้ประมาณ3 ลิตรครึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะวัดน้ำมันเครื่อง โอเคแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการปิดฝานะครับ ก็ฝาก็หมุนพอตึงมือนะครับไม่ได้หมุนแน่นนะครับ พอตึงมือนะครับโอเคเรียบร้อย ครับเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นพรก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยเช็คความเรียบร้อยนะครับต่อเราเช็ค ฝาปิดน้ำมันเครื่องแล้วก็หมุนพอตึงมือนะครับเราไม่ได้หมุนแน่นนะครับเพราะว่าตัวนี้ หมุนตึงมือก็พอครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเดี๋ยวมันจะดูดเองครับเพราะว่าถ้าเราหมุนแน่นเกินไปมันจะถอดยากครับมันจะหมุนยากเราก็เลยหมุนแค่ตึงมือครับเดี๋ยวมันก็จะแน่นเองครับก็ระดับน้ำมันเครื่องเราก็วัดพอดีนะครับก็เติมได้พอดีเป๊ะๆนะครับไม่เกินนะครับก็ เราก็เช็คความเรียบร้อยของน็อตอ่างน้ำมันเครื่องที่ใต้ท้องครับไม่มีรอยซึมนะครับแล้วก็ เช็คความเรียบร้อยของไส้กรองก็ไม่มีการซึมไม่มีการรั่วนะครับแล้วก็เช็คเรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วครับก็เสียงเครื่องค่อนข้างเงียบนะครับก็ไม่ต่างกับยี่ห้อเดิมที่เราใช้นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้น้ำมันเครื่องอิเดมิตสึนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเห็นเขาบอกว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลองวิ่งดูครับว่า มันจะดีจริงไหมเรายังไม่เคยลองครับเราก็จะไปลองใช้พรุ่งนี้นะครับวันนี้เราไม่ได้ลองครับวันนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วมันก็เย็นแล้วนะครับก็ประมาณ5 โมงกว่าเดี๋ยวเราก็จะไปลอง test พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับพอวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้เราจะไป test ดูครับวิ่งไปมวกเหล็กก็ระยะทางไปกลับก็ประมาณ10 กว่าโลนะครับไม่ได้ไกลนะครับก็เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้ารถ SUZUKI Ciaz เราอาจจะรีวิวได้ไม่ดีนะครับแล้วพรก็ จะพยายามทำให้มันดีนะครับก็นพรก็อาจจะพลาดไปนิดนึงนะครับช่วง ถอดน็อตไออ่างน้ำมันเครื่องที่อยู่ด้านล่างนพรก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับนพรก็ขันออกแล้วแล้วก็มาถ่ายทีตอนที่มันน้ำมันเครื่องมันใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วนพรก็ไม่ได้ ถ่ายทำตอนที่ ก็ถ่ายนิดนึงครับตอนที่เราขัน ไอ้ไส้กรองน้ำมันเครื่องออกครับมือมันค่อนข้างเลอะแล้วพรก็อาจจะถ่ายทำได้ไม่ดีครับพรก็ลืมสูตรนะครับเวลาเราขันไอ้ไส้กรองน้ำมันเครื่องครับให้เราหมุนนะครับหมุนพอเราคลายกุญแจไหมครับพอเราคลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ หมุนนิดนึงครับหมุนพอน้ำมันเครื่องมันไหลออกเราก็เอามือออกครับเพื่อมือเราจะไม่ได้เลอะนะครับพอดีนพรก็ตอนที่หมุนไส้กรองน้ำมันเครื่องออกมานพรก็ลืมเอามือออกครับเพราะว่าก็หมุนไม้เรื่อยน้ำมันเครื่องมันก็หกก็เลอะมือครับก็เลยทำให้ รีวิวได้ไม่ค่อยดีครับนพรก็ลืมก็หมุนออกนิดนึงครับพอมือคลายออกหน่อยหนึ่งน้ำมันเครื่องมันก็ไหลลงมาเราก็ปล่อยให้มันไหลก่อนนะครับพอไหลเสร็จ จน มันจะไม่หกเราก็เอามือหมุนอีกทีครับมือเราจะได้ไม่เลอะนะครับนพรก็ลืมตรงนี้ไปก็พลาดไปก็ขออภัยครับก็เราอาจจะรีวิวได้ไม่ค่อยดีตอนที่เราประกอบไอ้น็อต อ่างน้ำมันเครื่องหมุนเข้าเราก็ไม่ได้ถ่ายทำแล้วก็ตอนที่เราประกอบไอ้ไส้กรองน้ำมันเครื่องเราก็ไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่า เราเอากล้องเข้าไปถ่ายใต้ท้องครับ มันมืดครับมันมองไม่เห็น <laughs> มันค่อนข้างจะมืด ก็เดี๋ยวเปลี่ยนครั้งต่อไปเราก็ต้องเอาหลอดไฟมาส่องใต้ท้องครับเพื่อเราจะได้เห็นการวิธีการ ถอดน็อตอ่างน้ำมันเครื่อง ถอดไส้กรองให้เพื่อนๆดูนะครับก็งวดนี้ก็อาจจะทำได้ไม่ดีก็ขอเป็น คลิปหน้านะครับคลิปนี้เราก็อาจจะถ่ายทำได้ไม่ดีก็ขออภัยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปลองขับพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีนะครับนพรนะครับก็เดี๋ยววันนี้นพรก็จะไปลองขับรถนะครับก็นี้นพรก็ มาใช้น้ำมันเครื่องนะครับอิเดมิสึนะครับ อิเดมิสึก็ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็นี้จะเป็นรถ SUZUKI Ciaz นะครับ ก็คันนี้รถคันนี้ก็ประมาณอายุอานามก็8 ปีนะครับเลขไมล์ก็อยู่ประมาณ จะ200,000แล้วนะครับอยู่ที่195,000นะครับ นี่เราจะไปลองขับดูนะครับว่า น้ำมันเครื่องของอิเดมิสึว่ามันลื่นไหลไหมนะครับ ก็นี่เลขไมล์เราก็อยู่ที่ 195,203 กิโลนะครับ3 กิโลนะครับ ครับวันนี้เราก็จะขับไปไม่ไกลนะครับเราก็จะไปในอำเภอมวกเหล็กนะครับเราก็จะลองวิ่งใกล้ๆนะครับเรายังไม่ได้ วิ่งยาวๆเดี๋ยวเราจะลองวิ่งยาวๆจากมวกเหล็กไปที่อุดรนะครับว่าเราจะไปช่วงเมษาช่วงสงกรานต์อากาศร้อนๆนะครับเราจะไปลองเทสว่าน้ำมันเครื่องอิเดมิสึว่ามันอากาศร้อนๆมันจะขับดีไหมแรงมันจะตกไหมมันจะอืดไหมเรายังไม่รู้นะครับ อันนี้เราก็จะไปแค่มวกเหล็กก็จากบ้านเราไปมวกเหล็กไปกลับก็ประมาณ ไม่ถึง 20 โลนะครับ เราก็จะทำการ เดินทางนะครับ ไปลองขับรถเราก็ไม่ได้ ขับเร็วนะครับ เราก็จะ ขี่ไป ไม่เร็วครับก็ขี่ไปปกติช้าๆครับก็ไม่ได้ว่าจะเร่งแรงหรือจะขับเร็วนะครับเพราะแค่เราไปทดสอบว่า น้ำมันเครื่องมันขับดีไหมวิ่งดีไหมนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องครับเราออกตัว ขับออกตัวช่วงออกตัวเราก็รู้แล้วครับว่ามันดีไม่ดีเพราะว่าเราก็จะจับอาการได้นะครับ เพราะว่าเราก็ใช้น้ำมันเครื่องมา ก็หลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับนพรก็ใช้มาหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวแพงตัวถูกก็ขับมาแล้วนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็จะต่างกันนะครับความอืดความแรงก็จะต่างกันนะครับนพรก็เคยใช้น้ำมันเครื่องมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ ก็นพรว่าน้ำมันเครื่องมันค่อนข้างจะ ลื่นดีนะครับนพรออกตัวมาครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกความรู้สึกว่าน้ำมันเครื่องมันค่อนข้างจะลื่นนะครับ รู้สึกว่าเครื่องมันเบาออกตัวกดคันเร่งนิดเดียวมันก็จะพุ่งอย่างเดียวครับ มันค่อนข้างจะเบา อันนี้ก็ขับออกมาจากบ้านไม่ได้ขับเร็วนะครับ ก็ประมาณ 40 ก็เร่ง ปกติก็เราก็จะเทสตอนที่เรา เร่งปกติว่าเวลาเหยียบมันลื่นดีไหมคันเร่งลื่นดีไหมรถลื่นดีไหมก็อันนี้นพรออกมาก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับคันเร่งค่อนข้างลื่นไหลค่อนข้างจะเบารถค่อนข้างจะ มีรู้สึกว่ารถมันลื่นครับค่อนข้าง ดีครับก็คือเนี่ยครับช่วงออกตัว ช่วงเร่งก็ดีนะครับ ออกตัวได้ค่อนข้างดี ก็ไม่ได้ออกตัวแรงนะครับทุกคนก็ออกตัวปกติก็เร่งลองดูว่ามัน ค่อนข้างจะลื่นไหลครับก็ดีนะครับ ก็ไม่แพ้น้ำมันเครื่อง พวกราคาแพงๆที่นพรเคยใช้นะครับนพรก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ก็ยี่ห้อแพงๆก็แกลลอนหนึ่งก็ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ซื้อใน Shopee ก็จะอยู่ประมาณ แกลลอนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนพรก็ใช้มาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ ก็หลายยี่ห้อนพรก็ขับรถมาหลายปีนะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่องมาก็ไม่ได้ว่าจะใช้ซ้ำยี่ โอ้ ก็อัตราเร่งดีครับ พอเหยียบปุ๊บก็มาเลยครับ ค่อนข้างลื่นไหลครับ พอที่โค้งอยู่ประมาณ 80 นะครับ ก็เบานิดหนึ่งครับช่วงโค้ง ก็เราก็มาลอง ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราเปลี่ยนเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ ก็ยังไม่ได้วิ่งครับเพิ่งวิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกว่า ลื่นไหลนะครับนครนะครับรู้สึกว่ามันค่อนข้างเร่งดีครับ ไม่อืดไม่อะไรครับ ก็เหยียบปุ๊บก็มาเลยครับ ค่อนข้างลื่นนะครับรู้สึกได้นะครับน้าพรก็เคยใช้น้ำมันเครื่องมาหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ค่อนข้างจะผ่านนะครับน้าพรว่ามันก็โอเคครับค่อนข้างลื่นนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นครั้งแรกนะครับ อิเดมิสึนะครับก็ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับก็ยังไม่ค่อยคุ้นชื่อมันเท่าไหร่ครับ จะพูดอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกครับ ก็เร่งดีครับอัตราเร่งดีครับก็ออกจากบ้านครั้งแรกเราก็รู้เลยว่าช่วงเราออกตัวครับรู้สึกว่ารถมันเบาครับแล้วก็เร่งมันค่อนข้างจะเบาค่อนข้างเร่งดีครับ ค่อนข้างจะดีครับก็คือน้ำมันเครื่องมัน ประสิทธิภาพของมันเครื่องค่อนข้างลื่นไหลครับนพรรู้สึกนะครับก็นพรก็เคยใช้มาหลายยี่ห้อครับบางยี่ห้อเราเปลี่ยนมาใหม่ๆมันก็ไม่ได้ขับดีขนาดนี้นะครับมันก็จะมีอืดมั่งนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือว่าความแตกต่างมันก็ถือว่าโอเคนะครับก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ยาวๆครับวิ่งทางไกลยาวๆครับว่าขับทางไกลยาวๆช่วงเดือนเมษารถติดๆนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์เราจะไปเที่ยวสงกรานต์ไปสงกรานต์ไปต่างจังหวัดวิ่ง400-500 โลครับว่า เครื่องร้อนๆวิ่งช่วงกลางวันว่ามันจะแรงตกไหมมันจะอืดไหมมันจะ ตื้อไหมเรายังไม่รู้นะครับถ้าวิ่งทางไกลยาวๆเรายังไม่รู้ครับเวลาเราจะ test น้ำมันเครื่องครับ เราต้อง test ช่วงที่มัน อากาศร้อนๆนะครับรถวิ่งทางไกลยาวๆวิ่งขึ้นเขาครับเราก็จะรู้เลยว่าน้ำมันเครื่อง ที่มันดีครับเวลาขึ้นเขามันจะไม่อืดนะครับมันจะไม่ตื้อครับมันค่อนข้างจะ ลื่นไหลครับ แล้วพอเคยใช้น้ำมันเครื่องตัวแพงๆครับเวลาขับขึ้นเขาขึ้นภูทับเบิกก็ค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับอากาศร้อนๆก็วิ่งขึ้นได้สบายๆครับก็รถก็ไม่อืดครับ ขับมาจากมวกเหล็กไปภูทับเบิกก็300-400 โลครับก็ขับขึ้นเขาประมาณ30 กว่าโลครับก็ขึ้นตลอดทางครับเครื่องมันค่อนข้างจะทำงานหนัก นั่งกันไป2คนค่อนข้างจะโอเคนะครับค่อนข้างขับดีนะครับเครื่องไม่ แรงเครื่องไม่ตกครับตรงนี้ยังไม่เคยลองครับเราจะมีโอกาสไปเราก็จะไป ลองขับไปที่ภูทับเบิกครั้งหนึ่งว่าขับขึ้นเขามันจะไหวไหมมันจะอืดไหมเรายังไม่รู้นะครับอันนี้เรายังไม่เคยวิ่งทางไกลเราวิ่งมาแค่บ้านมาในมวกเหล็กก็ไปกลับก็10 กว่าโลนะครับมันก็ไม่เคยขับไกลก็ยังไม่รู้อันนี้ก็วิ่งแค่ช่วงระยะใกล้ๆครับว่ามัน รู้สึกความแตกต่างไหมมันก็รู้สึกความแตกต่างกับยี่ห้อที่เราใช้มานะครับมันก็เราพรว่ามันก็ไม่อืดนะครับมันก็อัตราเร่งมันค่อนข้างดีนะครับเครื่องมันเบา เวลาเราแตะคันเร่งรู้สึกว่าคันเร่งมันเบาครับเราก็รู้สึกได้ว่า มันเร่งดีครับง่ายๆครับมันดีครับมันลื่นไหล <laughs> ก็ไม่ได้อวยนะครับวันนี้นพรก็ไม่ได้อวยครับนพรก็ไม่มี ไอ้ส่วนได้ส่วนเสียครับของ แบรนด์นี้นะครับเราไม่เคยมาใช้แบรนด์นี้มาก่อนครับเพิ่งจะใช้เป็นครั้งแรก ก็เลยมารีวิวเลยมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วดีไหมครับก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ สวัสดีครับ